ตอนนี้เหลือหนุ่มโสดสิบสี่คน
อ่ะ
และสิบสี่คนที่เหลือก็จะได้มีโอกาสทำความรู้จักสาวโสดคนนี้ให้มากขึ้น และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ
สวัสดีค่ะ แอม ดารารัตน์ มหาตระกูลรังสีค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ เป็น Introducing Broker แล้วก็ Trader Full Time ค่ะ จริง ๆ แล้วตัวแอมเองอะค่ะ เป็นคนชอบเล่นกีฬาเป็นหลัก ยิงธนู ไอซ์สเกต โรลเลอร์เบด ขี่ม้า ยิงปืน ยิงปืนเนี่ยเริ่มเล่นมาตั้งแต่ตอนประมาณมัธยมแล้วค่ะ เพราะว่าคุณพ่อสอนระดับความแม่นของพ่อแม่นอยู่นะคะ ก็เข้าทุกนัดนะคะ คือคุณพ่อเนี่ยจะค่อนข้างหวงแล้วก็ค่อนข้างดุดุจนขนาดเพื่อนผู้หญิงยังกลัวตอนที่แบบแฟนมาเจอคุณพ่อครั้งแรกคือแบบป๊าจะเป็นสไตล์แบบเงียบ รับไหว้เฉยๆแล้วไม่พูดอะไรเลย ทุกคนที่เจอเขาจะแบบกลัวแบบเฮ้ยป๊าจะเอาปืนมายิงพี่ไหมมีปืนในบ้านไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าแฟนมาส่งสักแบบเกินห้าทุ่มเขาน่าจะไม่โอเคแล้ว เพราะว่าเขามองว่ามันแบบกลับบ้านดึกอะไรเงี้ยมันไปไหนกันมาห้างมันก็ปิดสี่ทุ่มอะไรเงี้ยตลอดระยะเวลาที่โตมาก็คือเหมือนมีเรื่องทะเลาะกันมาตลอดในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ คือเวลาแอมคบกับใครเงี้ยเปิดเผยอยู่แล้วแอมก็จะพูดว่าแบบเฮ้ยพ่อมันดุนะอะไรเงี้ยจะมาเจอพ่อก็เอ้ยต้องแบบมั่นใจในระดับนึงนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากทุกคนก็จะเข้าทางแม่อะไรเงี้ยแล้วแม่แอมรักทุกคนแม่จะแบบนิสัยวัยรุ่นมากอะไรเงี้ยมันคุยกันได้ค่ะ
สำหรับแม่ไม่มีปัญหา ถ้าลูกรักเขาแม่ก็รักด้วย เขาก็ห่วงลูกสาวเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า <laughs> ตัวเขาเองเขาเป็นคนเจ้าชู้ <laughs> เขาถึงห่วงลูก อืมแม่อยากให้เขามีอายุมากกว่า ถ้าอายุน้อยกว่านี่ เดี๋ยวลูกแม่ข่มเขา <laughs> เพราะลูกแม่ไม่เคยเป็นผู้หญิงไง ขอให้เขาดูแลลูกแม่ แต่อย่าสำเร็จเทเมา อย่าลงไม้ลงมือ
ต้องไม่เจ้าชู้ด้วยหรือเปล่าคะ
เจ้าชู้นี่เป็นเรื่องของธรรมดาของผู้ชาย จริงไหมลูก
ยิงปืนต้องให้เข้าเป้า แต่ถ้าอยากมีเราอย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ
แม่
เฮ้ยคุณแม่เปรี้ยว
เปิดฉากมาเลยก็เลยยิงปืนกันโป้งป้างหนุ่มโสดยืนไหลไหลไหลยกกันโป้งป้างเลยทีเดียว
โอ้โห เฮ้ยแล้วแม่นด้วยอ่ะ
พ่อสอนยิงด้วย และพ่อก็ค่อนข้างห่วงลูกสาวพอสมควร
แปลว่าที่บ้านมีปืนแน่นอน
เวลา พาแฟนไปเจอพ่อพ่อจะตีลูกเงียบไว้ก่อนรับไหว้ถามคำตอบคำ
ใช่เขาจะเงียบ ใช่ค่ะจะเป็นประมาณนั้น
ส่วนแม่นี่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
แม่เป็นมิตรกับทุกคนค่ะจนเป็นมิตรเกินไปค่ะตรงนี้
โอเค อ่ายังดีคุณยังมีหย่อนไว้คนตึงไว้คนนะฮะ
อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเอาละหนุ่มโสด เห็นแล้วว่าเธอก็เป็นสาวนักลงทุนนะฮะ แล้วก็แหมมีคุณพ่อที่ค่อนข้างจะ เฮี้ยบพอสมควร แล้วก็อย่าไปงี่เง่ากับเธอนะฮะ เพราะนั้นคุณ แหมอาวุธเธอครบเข้าเป้าทุกเม็ดเลยทีเดียว แต่คุณแม่น่ารักนั่นเป็นโชคดีของพวกคุณ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆ เอายังไงกันดี สิบสี่ คนที่เหลือ เอาฟิลไม่ต้องเสือกเรื่องนี้แล้วนะครับ ฟิลกยา
โถไม่ต้องซ้ำเติมเขา
ฟิลกยานอฟสามารถเล่นโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ เพราะเพราะกล้องจะไม่ถ่ายโดนพวกมึงเลยนะฮะ สิบสี่ คนที่เหลือเอายังไงดี ชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
อ่า ดับไปห้าคนเหลือสิบเอ็ดคนนะฮะห้าคนนี่คือนับรวมฟิลกับยานอฟด้วยนะฮะ ทางโพเดียมหลังอยู่กันครบนะครับ ส่วนด้านหน้า บูม
ครับผม
อะไรทำให้คุณไม่สบายใจฮะ
ผมชอบเขามากเลยนะครับเขาเป็นคนยิ้มหวานมากผมชอบคนยิ้มหวานแต่ผมกลัวอย่างเดียวครับผม
ครับ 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 กลัวอะไรฮะ
กลัวโดนยิงครับ
กลัวโดนยิง
<laughs> ผมยิ่งแบบไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวด้วย
ไอเราก็พฤติกรรม
ไม่ขอขอแก้ตัวก่อนไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปยิงใครแต่ว่าแค่ชอบกีฬายิงปืนเป็นคนชอบกีฬา adventure เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้มีไม่ได้มีปืนเป็นของตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงใครค่ะแค่เป็นความชื่นชอบแล้วรู้สึกว่าคนยิงปืนได้มันเท่แค่นั้นเอง
ใครจะไปรู้ใช่ไหม ใครจะไปรู้ล่ะครับคุณ
วันดีพ่อตาไล่ยิง
คุณไม่บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกไอเราเห็นปืนผาน้ำไม้ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ
รักษาชีวิตไว้ดีกว่าโอเคแต่กายเปิดไฟ
เปิดครับ
ยังไงปืนเปินทำอะไรคุณไม่ได้
เออเป็นคนชอบกีฬาพวกนี้ด้วยอยู่แล้วเป็นคนสายลุยเหมือนกัน
โอ้ เธอไปยิงฉันไปยิงด้วย
ใช่ครับได้ได้
พ่อดุไม่มีปัญหา
ก็ต้องเคลียร์กันอีกทีนึงเหมือนกัน <laughs> ก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน
โอเค
แต่ชอบตรงที่เดินออกมาปุ๊บเขา
แต่เคลียร์ได้
bye bye คนอื่นหมดเลยเดินผ่านปุ๊บเขาเต้นเต้นกับกายอยู่คนเดียวเดินกลับมาเต้นอีกรอบด้วย
อ่า อุ้ยมีความพิเศษ
มีความพิเศษดูเป็นคนพิเศษไปเลย
เขาชอบเราแน่เลย
เอาแล้วเอาแล้วมีความพิเศษชิป
ครับผม
เขามีปืนนะมึง
ปืนผมผมไม่กลัวนะครับเอาจริงตั้งแต่เดินออกมานี่คือผมชอบมากเลยนะครับลุกลุกอย่างนี้คือลุกลูกคุณหนูอะ
อ่า
คือผมอาจจะเป็นลุกโจรก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าถ้าอยู่ด้วยกันตัวต่อตัวเนี่ยผมอาจจะน่ารักก็ได้นะครับ
อ๋อพ่อเขาดูนะพ่อเขาดูนะมึง
แล้วก็ที่บอกที่ ไม่เป็นไรครับพ่อพ่อกับแม่ผมผมเข้าหาผู้ใหญ่ได้ง่ายครับครับผมนอบ
อ่า
ครับน้าเน็กฮะ
น้อมครับ
ฮะ
น้าเนกฮะ
อะไรฮะ
อ่า
ผมอยากจะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยเขาเป็นเรื่องธุรกิจใช่ไหมมันต้องมีการตัดสินใจใช่ไหม
ฮะ ฮะ
อ่า
อยากจะบอกว่าพี่ชายผมเนี่ยตัดสินใจเก่งคือแบบตัดสินใจฉับไวระบบสัมผัสนี่ฉับไวฉับปุ๊บปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บ
เยี่ยมน้อง จัดไป
ยังไงฮะ
ว่าปุ๊บ
ไม่เชื่อทดสอบได้ฮะ
ครับผม
มา
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บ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 นึงนะ
ตูดตูด ตูด
คุณคุณน่าจะปิดไฟมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อย่างน้อยถ้าคุณน่าจะเก็บฟิวไว้ คุณน่าจะจัดการไอ้สองคนนี้ไปตั้งแต่นั้นแล้ว แม่บางทีการตัดสินใจผิดมันออกผลลัพธ์อย่างนี้นะฮะ พ่อ
ครับ
เขามีปืนนะพ่อ
ผมไม่ค่อยกลัวครับ
พ่อเขาดุนะพ่อ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับผมชอบสาย adventure อยู่แล้วครับเพราะปกติผมชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
โอเคอ่ะชี้หัวพูด
หัว
ชี้ไหล่พูด
ไหล่
เนี่ยดูดิกูก็เล่นไปกับมึงเนี่ย นิกกี้
ครับผม
หนุ่มโสดคนใหม่ของเราต้อนรับสู่เทคมีเอาท์ไทยแลนด์นะฮะ
ครับ ครับผม
คุณเขาแม่นปืนนะคุณ
โอ้ผมแม่นอย่างอื่นเลยดิครับ
อ่า พ่อเขาดุด้วยนะ
ครับผม
กลับบ้านเกินห้าทุ่มไม่ได้นะ
คือจริงๆผมชอบเขาตรงที่ว่าในใน วี ที อาร์ เนี่ยเขามีค่อนข้างที่จะแบบว่าพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยดูจาก ดูจากภายนอกแล้วก็ใน วี ที อาร์ ผมว่าน่าจะเป็นคนที่รักครอบครัว
ฮะ
ซึ่งผมชอบผู้หญิงที่รักครอบครัวอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้
แล้วก็ปกติชอบฟังเพลงไหมครับ
ชอบค่ะ
คือคนสมัยก่อนนะครับก็จะชอบฟังธรรมะเขาจะรักแค่เมียครับแต่ส่วนตัวผมอะชอบฟังมัสคีเทียก็จะรักแค่คุณครับ
โอ้โหโอ้โหชนะไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ชนะไปเลยในขณะที่ฝั่งนี้โบ๊ะบักเลยทีเดียวผมเดินผ่านตรงนี้ได้กลิ่นเหมือนขี้หมาแห้ง
ใครมาที่ฟิล
อ๋อ มันไม่กลิ่น
โซสงสารฟิล
มันไม่กลิ่นซากศพของหนุ่มโสดที่ตายตั้งแต่ต้นเกมนี่เอง
ครับ
ไม่มีอะไรนะขอโทษที่รบกวนนะ
ครับผม
ผมแนะนำให้คุณเดินไปเล่นกับยานอฟแก้เหงาได้
ได้ใช่ไหมครับ
โอเค ไหวเหรอเราอะ
น้าเน็กผมโคตรสงสารในฟิลเลยเนี่ย
อุ้ยมึงเอาตัวเองให้รอด อย่าเพิ่งสงสารเอาตัวเองให้รอดเพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านเรา
โอเค
โอเค อาจจะตายตัวเดียวอาจจะเน่าทั้งแผง
เออเสียวอยู่
แต่เราเปิดไฟไว้
ครับผมคือส่วนตัวเป็นคนชอบผู้หญิงฉลาด เนาะแล้วก็ครอบมาจากครอบครัวที่ดีครับผมเชื่อว่าผู้หญิงเนี้ยถ้า
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะฮะ
ครับ
คุณพยักหน้าทำไมครับ
ตั้งใจฟังพี่พี่บูมอยู่ครับ
อ๋อผมแค่จะแจ้งให้ทราบว่าไม่มีกล้องตัวไหนถ่ายโดนมึงเลยนะครับ เพราะว่าเราไฟดับแล้วนะครับ โอเคอ่ะเชิญเชิญครับเชิญครับ
ครับผมก็ถ้ามาจากครอบครัวแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าคบกันเนี่ยคือเขาก็น่าจะรักครอบครัวผมด้วยพ่อแม่ผมด้วยเหมือนกันไงอ่ามาจากครอบครัวที่มีความอบอุ่นใกล้ชิดกันแบบนี้
ฮะ ฮะอ๋อ
เรื่องปืนไม่ใช่ปัญหานะเน็ก
ฮะ
คือถ้าวันหนึ่งถ้าเขาจะยิงผมผมบอกเลยยิงตรงนี้เลยฮะ
นี่ ทำไมอะฮะ
ก็เอาให้โดนใจเลยครับผมผมยอมฮะผมยอม
เออไอ้นี่พูดไปเรื่อยนะฮะไอ้นี่พูดไปเรื่อยโอเค อ่ะ
ครับ
เราไหวเหรอเต็งหนึ่ง
ไหวครับคือผมดูจากบุคลิกของน้องแบมแล้วนะครับคือน้องเขาเป็นสายลุยก็ได้แล้วก็สายชิลก็ได้เขาไม่ใช่ลุยอย่างเดียวบางทีก็มีมุมถ่ายลงถ่ายรูปด้วย
ฮะ เจ้าของค่ายเพลงนี้ต้องมีสักท่อนแล้วต้องมีสักท่อนแต่งเพลงให้สาวแล้ว
เป็นเพลงให้ใช่ไหมครับ อ่า
โหยเพราะมากเลยค่ะ
ยังครับ อยากบอกเธอว่าเธอนั้นน่ารักใจก็เลยต้องแอบรักเพราะเธอนั้นเป็นแบบนี้ เธอรู้ไหมว่าเธอนั้นน่ารักกับใจคนที่แอบรักรอยยิ้มเธอมีความหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะได้นะได้นะ
เก็ เอารอยยิ้มเธอมาแน่
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะเอา
ตรงกันจบซิงเกิล
พอได้เลยครับเอานะครับ
เอาประมาณหนึ่งเอาประมาณหนึ่งโอ้โห
ผมก็แต่งไปเรื่อยๆครับ
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้แต่งสดเหรอ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่ะ
แต่งสดเลยเหรอ
เดี๋ยวพึ่งครับเรื่องปืนไม่มีปัญหานะครับ
อ่าอะไรอะไร
อ่าอ่า
เรื่องปืนไม่มีปัญหานะครับ
โอเคครับ
เห็นถามทุกคนเรื่องปืนเรื่องปืนไม่มีปัญหาเพราะว่าผมก็ชอบยิงปืนเหมือนกันตอนเป็นเด็กพ่อผมก็สอนยิงปืนเหมือนกัน แล้วสิ่งที่มีเสน่ห์ของน้องเขาที่สุดก็คือความกตัญญู
อ๋อ ครับ
เห็นครอบครัวเห็นพ่อเห็นแม่แล้วรู้สึกรักแม่เขามากเลยครับตอนนี้อยากเป็นลูกชายสักคนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผมทราบแล้วครับโอเคครับโอเคครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอขออนุญาตขอเออเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าอย่าขัดดีโอ้โหขอ
เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเลย
อ่า
ขออนุญาตไปซื้อปืนแป๊บนึงนะครับ
ทำไมฮะ
เราจะได้มีกันและกันไงครับ
โอ้โห ไอ้ โอ้ย สาวโสดครับ ตอนนี้คุณมีหนุ่มโสดสิบเอ็ดคนในมือ เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดทั้งสิบเอ็ดคนเรามาทำความรู้จักสาวโสดคนนี้อีกสักหน่อยดีกว่า
ค่ะ
และอย่าเพิ่งดับไฟนะครับ ใครที่เข้าเกณฑ์ที่แม่หมอได้ทักมาออกมายืนหน้าโพเดียมตัวเองเลยนะฮะ
ตัวเล็กนะผมตัวเล็กเข้าอยู่ตัวเล็กครับ
เดี๋ยวนะ คุณไม่มีโอกาสทางสังคมแล้วฮะ คุณตายมาแต่ต้นเกมแล้วฮะโอเค อันนี้ฮะฮะครับครับ
ผมออกมายืนทำไมครับเนี่ย
ว่ามันเข้าเกณฑ์ที่แม่หมอบอก
ราศีกันไง
อ๋อราศีกันอ๋อ
ไง
ราศีกัน